เล่นดีกว่าครองบอลเยอะกว่า มีโอกาสยิงมากกว่า แต่ตกรอบครับผม แพ้ ไปกลับบ้านนอนแยกย้าย สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
และก่อนไปรับชมคลิปนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าผมมีข้อเสนอดีๆ มาให้นะครับ จากร้าน Over Top Up นะครับ ใครที่สนใจที่จะเติมเกมนะ ไม่ว่าจะเป็นเกม FIFA Free Fire ROV Valorant Call of Duty Mobile PUBG Mobile และอื่นๆ อีกมากมายนะครับผม โอ้โห ติดต่อไปที่นี่เลยนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน Over Top Up ครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปได้เลยนะ คลิปในวันนี้นะครับผมเช่นเดิมนะครับผมเป็นคลิปหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็คือเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมนัดที่ 2 แมนยูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ โอ้โห สุดยอด สุดยอดมากเลยโอ้โหนี่ตานี่แทบจะหลับเลยนะ เรียกว่ายังไม่ได้หลับได้นอนเลยนะครับ ตอนนี้อัดคลิปอยู่นี่เป็นเวลาตี 5นะครับผม <laughs> นี่ ตี 5นะ อ่ะโอเคครับผมก่อนรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม มาเรามาเริ่มจากเหมือนเดิมครับผม 11 ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ผู้รักษาประตูครับก็คือดาวิดเดเคอาร์นะครับผมแบ็คขวาเป็นดิเอโกดาโลครับแบ็คซ้ายเป็นอเล็กเทเลสนะครับส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยก็คือแฮร์รี่แม็กควายคู่กับราฟาเอลวาลานนะครับผม มิดฟิลด์ตัวรับ 2 ตัวเนี่ยก็คือใช้ สกอตแม็กโทมิเนกับเฟร็ดนะครับลงมาคู่กัน แล้วก็ 3 ประสานแดนกลางก็คือมีซานโช มีบูโดแฟร์นันเดส แล้วก็อีลันกานะครับศูนย์หน้าก็คือเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับผม อ่ะต้องบอกว่าแมนยูวันเนี้ยเฮ้ยเล่นเล่นไม่ขี้เหร่เล่นไม่ขี้เหร่นะครับผมในครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสที่ได้ครองบอลมากกว่า เรียกว่าตั้งแต่เสียงนกหวีดเปิดมาเนี่ยคือแมนยูบุกเลย เล่นแบบบุกเลยแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับผมโหทีมตามหมีของเราทีมนี้ที่บอกเลยว่าโคตรเขี้ยว เขี้ยวโหหมีตัวนี้ดุจริงๆนะ คือรับแบบว่ารับในแดนตัวเองลึกเลยอ่ะรับลึกแล้วก็อาศัยจังหวะโต้กลับนะครับผมซึ่ง แมนยูอ่ะเรียกว่าก็นวดนวดนวดไปนะแล้วก็มีโอกาสจะได้ประตูหลายลูกเลยนะแล้วยิ่งแบบมีจังหวะหนึ่งเนี่ยคือเน่งๆเลยนะครับผมจากที่บรูโน่แฟร์นันด์เนี่ยเปิดมาให้อีเลนกาเนี่ยมง ไปโดนหน้าผู้รักษาประตูโอบลักของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมโอ้โหซึ่งเป็นอะไรที่ วันนี้นี่ แจนโอบลักนี่โคตรเหนียวบอกเลยว่าเหนียวเหนียวเกิน เหนียวเกินนะครับผมก็ เอาจริงๆในความเล่นของแมนยูอ่ะไม่มีตัวไหนที่ในครึ่งแรกนะ ไม่มีตัวไหนที่แบบว่าดู drop ดูอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าการรับส่งบอลก็ดีนะการรับส่งบอลวันนี้รู้สึกว่ารับส่งบอลมีความแม่นยำมากขึ้น มีความส่งอะไรมากขึ้น แต่แค่จังหวะสุดท้ายเองครับ มันเหมือนว่าไม่มีจินตนาการในการที่จะบุกเข้าไปในสำหรับทีมที่เล่นแบบ เล่นรับแบบเยอะขนาดเนี้ยก็มันก็เลยไม่สามารถที่จะทำประตูได้นะถึงจะมีโอกาสที่จะ หลุดแผงรับไปแล้วหลุดผู้เล่นไปแล้วก็ ติดผู้รักษาประตู อะไรประมาณนี้ส่วนของครึ่งแรกก็เสมอไปที่ 0-0 นะโดยที่ยังไม่ได้ ไม่ใช่ 0-0 สิ เรียกว่าท้ายครึ่งแรก ทีมตาหมีนะ หลุดมาทีเดียวเลยอองตวนกรีซมันน์นะครับผมเปิดมาให้โรดี้มงเข้าไปนะซึ่ง ลูกเนี้ย เอาจริงๆแล้วมงเสาแรกแล้ว DKR ก็มีความผิดอยู่เล็กๆนะลูกนี้แต่ว่าก็โทษเขาไม่ได้หรอกเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดลูกมันใกล้สักขนาดนี้นะแต่ว่าน่าจะเซฟได้น่าจะเซฟได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกครับผมก็ไม่ใช่ความผิดของ DKR ตรงๆนะคือจังหวะเดียวจริงๆเลยที่แมนยูมีโอกาสโดนนะแล้วก็โดนจริงๆนะครับผม นั่นแหละครับครึ่งแรกจบไปที่สกอร์0-1นะคือทีมตาหมีนี่มาออกนำ บุกมานำนะครับผมครึ่งหลังเนี่ย ในเมื่อโจทย์มันรู้แล้วว่ายังไงก็ต้องแบบบุกเลยนะแล้วก็ ตาหมีเนี่ยรับหนักกว่าเดิมอีกโอ้โหครึ่งหลังแอตมาดริดเนี่ยแทบไม่มีโอกาสยิงแมนยูเลยนะครับผมแต่ว่า อย่างแมนยูของเราเนี่ย อย่างที่บอกอะว่า มันทำอะไรไม่ได้และที่แบบผมเห็นเด่นที่สุดเลยนะคืออันนี้ผมพูดมาเสมอเลยพูดมาตั้งแต่ต้นไม่ต้นฤดูกาลตั้งแต่ตลาดปิดหน้าหนาวมาเนี่ยรอบ2เนี่ยที่แมนยูไม่ได้ซื้อใครอ่ะคือ คุณสมบัติตัวผู้เล่นของ ตัวสำรองกับตัวจริงอ่ะมันห่างเกินไปมันแทนกันไม่ได้มันแทนกันไม่ได้นะซึ่งแบบอ่ะวันนี้เรามาดูกันตัวสำรองที่เปลี่ยนเข้ามานะครับผม มาคาเลสฟอร์ดมาแทนอิเลนกา นาทีที่67บอกตรงๆเลยลงมาทำไมไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เลยแรดฟอร์ดวันนี้เล่นไม่มีประโยชน์เลยจ่ายก็ติดเลี้ยงก็ติดอะไรก็ไม่รู้ เล่นไม่มีประโยชน์เลยคนที่2เนี่ยมันย่ามาติด แทนสกอตแมคโทมิเนอันเนี้ยก็ตามตำแหน่งมีการจ่ายบอลจ่ายอะไรที่ได้แต่ก็อย่างที่บอกครับผมว่า มันไม่มีจินตนาการในเกมรุกมันก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วก็พอป็อกบาลงมาอันนี้เห็นด้วยแต่ไม่ควรเปลี่ยนบูโน่ออก อันนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงเกมนี้ไม่ควรเปลี่ยนบูโน่เพราะว่าบูโน่เนี่ยมันจะมีลูกอะไรหลายๆอย่างที่แบบลูกเหนือความคาดหมายอ่ะบางทีแบบมันจะเปิดบอลมันจะอะไรอย่างเงี้ยมันจะพยายามส่งขึ้นหน้าอะไรซะเยอะไงซึ่งพอมันมีบูโน่ตรงเนี้ย หายไปเลยลูกอะไรแบบนี้หายไปเลยแล้วก็ถามว่าส่งบอลดีกว่าเดิมไหมอะไรเหมือนเดิมก็ไม่เลยนะครับผมนาที75เปลี่ยนเอริสันคาวานี่ลงมาแทนเฟสซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะเฟสอ่ะ มันควรออกตั้งแต่ตอนป็อกบาลงมา ต้องควรออกแต่ป็อกบาลงมานะแต่ก็อย่างลาฟซังดิกก็ โชว์นะ โชว์เก่าก็อยากจะชนะก็คือท้ายเกมก็เอาแฮร์รี่แม็กควายออกนะครับส่งฮวนมาต้าลงมาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ คือย้อนกลับไปอย่างที่ผมบอกเลยคือ คุณสมบัติของตัวสำรองอ่ะมันทดแทนกับตัวจริงไม่ได้แมนยูชุดนี้มันก็เลยไม่มีตัวที่สามารถจะเปลี่ยนเกมหรือว่าอะไรได้เลยนะ ทีนี้มานั่งเจาะรายคนนะโหคนแรกเลยก็คือบาคาแรดฟอร์ดที่บอกครับลงมาแม่งไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เหนื่อยใจ แล้วก็แบ็คทั้งสองข้างนะครับอเล็กซ์เทลิสกับเดียโก้ดาโลเอาจริงๆมันก็ตามมาตรฐานนะแต่ว่าการส่งการเปิดบอลเข้าไปอ่ะมันแบบ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ถ้าจะถามว่าเด่นสุดของแมนยูวันนี้นะ ก็น่าจะเป็นเจดอนซานโชที่แบบมีลูกที่แบบเลี้ยงกินตัวเลี้ยงอะไร โชว์ให้เห็นน่ะ มีโชว์ให้เห็นหน่อยแต่ว่า นั่นแหละครับผมไม่มีอะไรเลยนะคริสเตียโนโรนัลโดวันนี้แทบไม่ได้สับกายยิงประตูเลย คือถอยตัวลงมาเล่นบอลค่อนข้างที่จะต่ำนะ มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีโอกาสทำอะไรมาก มีโอกาสได้ไปรอหม่งรอชาร์จเลยเนี่ย เพื่อนก็เปิดบอลไม่ดีจ่ายบอลไม่ดีอีกนะครับผม โอ้โห ส่วนไอตัวคอนเทนต์ของเรานะ ตัวแฮร์รี่แม็กควายนะ วันนี้ก็โอเคนะ ถือว่าโอเคนะ มีจังหวะหนึ่งแม่ง ฟรีคิกไปโหม่งหัวกับโรนัลโดอีกอู้หูไม่เข้าใจจริงๆเลยนะ แต่ก็รักษามาตรฐานนะเอาจริงแม็กควายไม่ได้น่าเกลียดนะ วันนี้ไม่ได้น่าเกลียดไม่ต้องโดนด่าเลยนะครับอ่ะนี่แหละครับผมเขาเรียกว่าฟุตบอลที่แบบเป็นแบบแผนจริงๆของแอตเลติโกมาดริดนะ มาเล่นตั้งรับและรอสวนกลับนี่บอกเลยว่าเห็นผลชัดเจนเลยขอทีเดียว ขอดอกเดียว ส่งแมนยูลงหลุมไปเลย ตกรอบไปแล้วกันแล้วครับเฮ้ยเศร้าแล้ว ก็ดูถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแมนยูของเราเนี่ยไม่มีลุ้นแชมป์อะไรอีกแล้ว หมดสิทธิ์ลุ้นทุกอย่างแล้ว ลุ้นได้เต็มที่คือที่ 4 ของพรีเมียร์ลีกแค่นั้นเองครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าด้วยนะ ตอนนี้อาร์เซนอลก็มาแรงจริงๆนะครับผมอ่ะเป็นกำลังใจกันให้ต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้แมนยูตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันกับคลิปใหม่วันนี้ขอลากันไปแบบเซ็งๆแล้วก็ง่วงๆด้วย <laughs> อ่ะโอเคครับผม สวัสดีครับ